ค่ะก่อนอื่นที่เราจะได้ตัวคำจำกัดความนี้มานะคะเราก็ได้มีการประชุมทีมสหวิชาชีพแล้วก็กับ พื้นที่เครือข่ายซึ่งเราได้จัดประชุมเกิดขึ้นนะคะถึงสองครั้งแล้วก็ได้มีคำจำกัดความเกิดขึ้นนะคะเราจะให้ความหมาย ของ สาม เอส หรือว่า Super Specialist Service นี้สั้นๆว่านะคะก็คือเป็นความหมายของผู้ป่วยจิตเวชรุนแรงยุ่งยากซับซ้อนที่มีที่มีการรักษาแต่อาการไม่ดีขึ้นนะคะหรือเป็นผู้ป่วยที่ไร้ญาติไม่มีคนดูแลแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นแล้วก็ร่วมกับผู้ป่วยที่เป็นนิติจิตเวชร่วมด้วยนะคะกลุ่มนี้เราจะจัดไว้ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ป่วย จิตเวชรุนแรงยุ่งยากซับซ้อนค่ะ ค่ะการติดตามดูแลต่อเนื่องนะคะของงานสุขภาพจิตและจิตเวชชุมชนนะคะเราก็จะมีแนวทางการติดตามโดยเราเริ่มตั้งแต่ โอ พี ดี ซึ่งมีการประเมินเข้าสู่ ไอ พี ดี แล้วก็ ไอ พี ดี ก็จะมีการประเมินซ้ำแล้วก็ส่งต่อมาที่งานจิตเวชชุมชนนะคะการส่งต่อเราจะใช้วิธีออนไลน์ซึ่งเป็นระบบออนไลน์ภายในของเราอินทราเน็ตนะคะภายในโรงพยาบาล อพอส่งไปถึงพื้นที่ อีเมลนะคะพื้นที่ก็จะส่งต่อไปที่ชุมชน พื้นที่เครือข่ายที่ผู้ป่วยอยู่นะคะแล้วก็จะมีการ ติดตามเยี่ยมแล้วก็ดูแลแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาที่จิตเวชชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ การติดตามของเราเราจะมีแนวทางการติดตามโดยใช้หนึ่งเดือนสามเดือนแล้วก็หกเดือน แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้อาการยังไม่ดีขึ้นเราจะมีการติดตามดูแลต่อได้โดยเราเปิดโอกาสให้ทางชุมชนมีการโทรปรึกษาหรือประสานงานกลับมาที่ชุมชนได้ตลอดเวลาค่ะ